เฮียโฉ ทำรวย สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเฮียโฉอีกแล้วนะฮะ กับเกม ที่มีชื่อว่า Jack Frost นะฮะฤดูหนาวของน้องแจ็คเขานะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูตารางการจ่ายกันดีกว่า ว่ามีอะไรกันบ้างนะ เอออ่า free spin feature อ๋อ free spin ตัวนี้ไหมเออเออเออ การซื้อ feature ต่างๆ โอเค เรามาด้วยทุน หนึ่งพันนะ เราจะเริ่ม bet ที่ร้อยกันไปเลย สัก ห้าสิบดีกว่าห้าสิบห้าสิบแล้วว่าหมุน auto กันไปยาวๆกันเลย ปั๊บ อืม เฮ้ย โผล่มาแค่หนึ่งนะ ปึ๊บมา ชึบ มาต่อมา โอ้โหเลยไปไกลเลยนะเมื่อกี้ อ่าเมื่อกี้ลุ้นเลยนะว่า free spin จะเข้าหรือเปล่านะ ชึบ มามามาปึ๊บไปมา เอ้ยอืม อืมทองทองนะ ยังไม่ได้นะ ไปหมุนกันต่อ เชิบ โอ้โห โอ้โห ยัง อือหือ อือหือรางวัลก้อนโตนะ โอ้โห รางวัลเมกะนะหนึ่งพันแล้วนะ สองพันแล้ว ฟับ super mega นะ อืม สามพันละหกพันหมื่นโอ้โห ทะลุหมื่นเลยฮะ โอเค เหลืออีกหนึ่งครั้ง ครั้งสุดท้ายแล้วฮะ ก็ โอ้โหเดี๋ยวแป๊บๆก็ นี่ฮะ <coughs> โอ้ยคอแห้ง เบ็ดที่ห้าร้อยเลยฮะ มาดูกัน จะแตกเท่าไหร่ ปึ๊บ คูณหกแล้วฮะ ไปต่อฮะ คูณเจ็ดคูณแปดแล้วฮะ ได้วายได้อะไรอีกอืม คูณเก้าแล้วฮะ โบ๊ะลงเข้าไป รางวัลก้อนโตครับ รางวัลเมกานะ สองหมื่นนะท่านผู้ชม โอ้โหรางวัล super mega นะ ไปฮะสามหมื่นแล้วไปหยุดที่ห้าหมื่นเจ็ดนะ ห้าหมื่นเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบนะ โอเค ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ นี่เนี่ยมือลั่นมือลั่น แล้วพบกันฮะ